ไหน
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายกันทุกผู้ทุกคนเลยนะครับผมก็เจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับ หนุ่มผมยาวหน้าตาดีๆแบบนี้นะครับผม ช่องถ่ายไปเรื่อย by B Madun นะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณFC ทุกคนนะครับที่กดติดตามกดไปคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับEP 0เรียกว่า EP ทดลองงานนะครับเป็นการลองกล้องแล้วก็การลองการฝึกตัดต่อวิดีโอเพราะว่าเกิดมาผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะครับผม นี่เป็นครั้งแรกไม่เคยเลยนะครับอย่างดีก็เป็นแค่ผู้เสพโซเชียลนะครับ YouTube Facebook ก็ ไม่เคยเป็นผู้สร้างเป็นแต่ผู้ใช้ผู้เสพอย่างเดียวนะครับผมนี่ก็เลยมีเวลาว่างก็ ลองดูนะครับมีอุปกรณ์มีอะไรก็ ลองทำดูครับฝึกวิชาหรือว่าเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆไป ในตัวนะครับปกติก็ ไม่ค่อยถนัดเรื่องอะไรแบบนี้เลยนะครับผมแต่ ทำไปก็สนุกดีครับเพลินดีครับผมก็ชอบก็เลย อยาก ทำเรื่อยๆนะครับผมพอมีเวลาว่างก็อยากจะทำไปต่อนะครับ สำหรับเข้าเรื่องเลยกันนะครับสำหรับ EP ที่แล้วนะครับที่ทำไปก็พาไปดูชีวิตประจำวันที่อยู่ที่ประเทศจีนนะครับที่นี่แล้วก็ไป ชิมอาหารไทยใช่ไหมครับที่ ร้านอาหาร ที่อาหารไทยที่ประเทศจีนนะครับก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับผม <coughs> รสชาติก็โอเคนะครับโอเคอยู่โอเคว่าจะไม่ไปกินแล้วที่หลังนะครับ โอเคครับคลิปที่แล้วก็ เป็นพูดภาษาใต้นะครับแล้วก็มี FC เม้นมาบอกนะครับ inbox มาบอกว่าพี่ บางคนก็ฟังไม่เข้าใจใช่ไหมครับพูดภาษาใต้ผมก็มีเพื่อนเยอะมีเพื่อนต่างชาติมีคนทุกภาคนะครับ แต่บอกเขาก็ฟังบางคนก็ฟังภาษาใต้ไม่เข้าใจนะครับเขาก็เลยพี่พูดภาษากลางได้ไหมก็เลยเอาแบบแฟร์ๆไปนะครับก็เลยว่าเดี๋ยวก็จะคลิปต่อๆไปหลังจากนี้ก็จะเป็น พูดหลักๆก็เป็นภาษากลางนะครับอาจจะมีใต้นิดๆแบบ หน่อยๆตามอารมณ์ไปนะครับผม แล้วก็ EP นี้ก็จะมาแนะนำตัวนะครับแล้วก็แนะนำแนวทาง ของช่องนะครับว่าจะเป็นแบบแนวทางไหนจะทำอะไรบ้างมียังไงอะไรนะครับเดี๋ยวก็จะ บอกไปเรื่อยๆก็ EP นี้ก็จะเป็น EP เริ่มต้นนะครับเป็น EP แรก หลังจากที่ได้ลง EP ตัวอย่างไป ก็ เริ่มจะจับทางอะไรได้นิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวจะทำจะฝึกฝนไปต่อเรื่อยๆนะครับ สำหรับช่องถ่ายไปเรื่อย by B Madun นะครับผมก็ตามชื่อช่องเลยครับก็ถ่ายไปเรื่อยนะครับมีอะไรให้ถ่ายก็ถ่ายไปเรื่อยเลยครับจะพาเที่ยวพากิน ดูนั่นนู่นนี่นั่นสิ่งแปลกๆสิ่งสวยงาม เวลาผมออกจากบ้านผมก็จะพากล้องพาอะไรไปด้วยแล้วถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายเก็บไว้แล้วก็จะเอามาทำเป็น EP ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับเรามี แขกพิเศษนะครับหรือว่าเป็น Special Guest นะครับและก็จะมาเป็นคู่หูของผมใน EP ต่อๆไปทุก EP นะครับ จะเป็น partner นะครับเดี๋ยว จะได้เจอกับเขากันนะครับผม <coughs> รอลุ้นนะครับว่าเป็นใครนะครับ โอเคเอาตอนนี้มาเข้าแนะนำตัวนะครับผม ชื่อจิรายุศรีมั่นคงนะครับชื่อเล่นชื่อบีนะครับเป็นคนภาคใต้นะครับบ้านเดิมอยู่ เกิดสุราษฎร์นะครับบ้านอยู่คอนแต่ว่ามาเติบโตที่คอนเพราะว่าครอบครัว เป็นคนนครนะครับแต่ว่าเกิดสุราษฎร์ อยู่ในเมืองนะครับอยู่ในเมืองอยู่บ้านตาลชนทางตาดีนะครับ <coughs> ถ้าว่าใครรู้จักก็ทักทายมา ได้นะครับทักมาคุยมาให้คำแนะนำอะไรกันได้นะครับ ครับผม เอาละกลับมาเรื่องภาษากลางกันต่อแล้วนะครับครับผมแล้วก็เอา มาเป็นเรื่องของช่องนะครับก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับก็จะมีถ่ายไปเรื่อยโชว์นู่นโชว์นี่พากินพาเที่ยวนะครับโชว์สถานที่ต่างๆโชว์ของแปลกๆมีโอกาสจะไปไหนก็จะทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะมีแขกพิเศษเรียกว่าแขกพิเศษspecial guest นะครับจะมาเป็น partner ของผมในอนาคตนะครับเดี๋ยวมารอกันครับรอเขาแป๊บนึงไปลูกมา มาบอกมา มา มา เอ้ย อ่านแล้วที่ชิว <laughs> สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมนี่ น้องพอใจนะครับเป็นลูกสาวผมที่เพิ่งเกิดได้อายุ9วันนะครับตอนนี้ก็อายุ9วัน ก็ เมื่อ EP แรก EP ทดลองงานเลยตอนนั้นแฟนก็ยังภรรยาก็ยังท้องอยู่นะครับท้องแก่ใกล้จะคลอดแล้วก็ <coughs> ถ่ายวีดีโออะไรเสร็จก็นั่งทำตัดต่อนะครับนั่งศึกษานั่งเรียนรู้ไปศึกษาแล้วก็ ตัดต่อคลิปอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ เหลือแต่ใส่ซับไตเติลกำลังนั่งใส่ซับไตเติลอยู่วันนั้นก็เป็นวันคืนวันพุธ ตีสองนะครับตีสองแฟนก็ปวดท้องจะเกิดน้องนะครับก็เลยต้องหยุดทำ คลิปแล้วก็พาแฟนไปโรงพยาบาลนะครับและน้องก็เกิดมาวันพฤหัสที่10กุมภาพันธ์นะครับน้องชื่อน้องพอใจชื่อจริงชื่อนอร่าลินศรีมั่นคงนะครับชื่อไทยก็พอใจศรีมั่นคงครับ น้องก็จะมาเป็น คู่หูหรือว่า partner ของผมนะครับ <coughs> ในช่วงของ ลูกพ่อมือใหม่พอใจและพ่อบีนะครับก็จะ ทำอาหารเกี่ยวกับคุณแม่ อาหารเรียกน้ำนมคุณแม่แล้วก็ อาหารเด็กเดี๋ยวรอน้องอายุครบ6เดือนนะครับก็จะทำอาหารบดอาหารละเอียดให้น้องกินแต่ช่วงนี้ก็จะชงนมไปก่อนแล้วก็นมแม่เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธี ให้นมแล้วก็คำนวณน้ำหนักลูกกับ นมที่เหมาะสำหรับลูกแต่ละมื้อนะครับ เพราะว่าผมก็อ่านอินเทอร์เน็ตมาเยอะศึกษามา แล้วก็จะได้สอนคุณพ่อมือใหม่นะครับอยากกินมือนะเดี๋ยวกดมือพอใจเดี๋ยวไปกินนมแม่แต่เนี้ย สอนคุณพ่อมือใหม่ที่อยู่บ้านที่เลี้ยงลูกนะครับ ก็เผื่อใครเป็นคุณพ่อฝึกหัดเหมือนผมนะครับก็จะได้ แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้กันไปนะครับผม โอเคครับยังไงไปกินนมไหมสำหรับวันนี้ก็นี่ก็มีแค่นี้นะครับผมที่จะมา บอกทุกคนนะครับที่ติดตามถือว่าเป็น <laughs> อย่าดูมือผม <laughs> ถือว่าเป็น EP แนะนำนะครับ EP Present แนะนำตัวแนะนำช่องนะครับ ถ้าเกิดถูกใจก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วยกด Subscribe ในช่อง YouTube ไปด้วยนะครับ เป็นกำลังใจติดตามให้เราสองพ่อลูกด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้จบเท่านี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ ติดตาม EP ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะลงเร็วๆนี้ครับ รับสัญญาเลยครับ จะลงเร็วๆนี้ครับ ไม่นานเกินรอขอบคุณครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ติดตามหนูด้วยค่ะ บ๊ายบาย ชิว โอเค